ในโลกของการบินทางทหารมีเครื่องบินอยู่รุ่นหนึ่งที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินลาดตระเวนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในยุคของมัน และยังคงถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบัน เครื่องบินลำนี้คือ Northrop RF ห้า เอ หนึ่งในรุ่นพิเศษของตระกูล FreedomFighter ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อมองเห็นทุกสิ่ง บนสนามรบด้วยสายตาแห่งเทคโนโลยีเหนือยุค Northrop RF ห้า เอ คือเครื่องบินลาดตระเวนถ่ายภาพทางอากาศที่พัฒนาโดยบริษัท Northrop จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นรุ่นดัดแปลงจาก เอฟ ห้า เอ FreedomFighter ที่เรารู้จักกันดีจุดประสงค์ของมันไม่ใช่เพื่อโจมตีศัตรูโดยตรง แต่เพื่อเก็บข้อมูลภาพถ่ายและข่าวกรองจากพื้นที่เป้าหมาย ช่วยให้กองทัพสามารถวางแผนและเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย RF ห้า เอ มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่เฉียบคม ลำตัวมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาและคล่องตัวสูงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล เอฟ ห้า การออกแบบที่ดูเรียวบางและแผงปีกทรงสามเหลี่ยมช่วยให้มันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วและบินในระดับต่ำได้อย่างมั่นคง แม้ในพื้นที่ภูเขาหรือสภาพอากาศยากลำบาก นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้มันเป็นเครื่องบินลาดตระเวนที่ศัตรูแทบจะจับไม่ได้ สิ่งที่แตกต่างจาก เอฟ ห้า เอ ปกติคือบริเวณจมูกของ RF ห้า เอ ซึ่งไม่มีเรดาร์เหมือนรุ่นรบแต่ถูกแทนที่ด้วยกล้องถ่ายภาพคุณภาพสูงหลายตัว ติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่คำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อให้ได้มุมภาพที่ครอบคลุมที่สุด กล้องเหล่านี้สามารถถ่ายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในเพื่อป้องกันภาพเบลอหรือผิดเพี้ยน แม้ในสภาพอากาศร้อนจัดหรือเย็นจัด RF ห้า เอ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต General Electric เจ แปดสิบห้า จำนวน สอง เครื่องซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพลังขับเคลื่อนที่ให้แรงดันมหาศาลถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ปอนด์ต่อเครื่องทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดสี่ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะการบินใกล้เกือบ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ถือว่าเป็นระยะทางที่มากพอสำหรับภารกิจลาดตระเวนเชิงลึก นักบินที่ได้ขับ RF ห้า เอ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือเครื่องบินที่ให้ความรู้สึก ตอบสนองทันใจทุกการเคลื่อนไหวของคันบังคับเครื่องมีความเสถียรสูงแม้จะบินในระดับต่ำและความเร็วสูง ระบบควบคุมถูกออกแบบให้เรียบง่ายและใช้งานได้จริงตามแนวคิด Affordable Supersonic Fighter ที่ Northrop ยึดถือมาตั้งแต่ยุค หกสิบ ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินต้องมีประสิทธิภาพสูงแต่ค่าดูแลรักษาต่ำ และ RF ห้า เอ ก็พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง RF ห้า เอ ถูกนำไปใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก เช่นสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้อิหร่านนอร์เวย์กรีซไต้หวันและที่น่าสนใจคือประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้รุ่นนี้ด้วย กองทัพอากาศไทยได้รับเครื่อง RF ห้า เอ ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อใช้ในภารกิจถ่ายภาพทางอากาศและสอดแนมแนวชายแดน เครื่องบินรุ่นนี้ช่วยให้ไทยสามารถสร้างแผนที่ทางทหารและสำรวจภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำ ก่อนที่เทคโนโลยีดาวเทียมจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ในยุคที่เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมยังไม่สมบูรณ์ RF5A ถือเป็น ดวงตาแห่งท้องฟ้า ที่ทำให้ผู้บัญชาการรู้ตำแหน่งของศัตรู สะพานถนนและฐานที่มั่นต่างๆ ได้ก่อนที่จะวางแผนการรบมันสามารถบินเข้าไปถ่ายภาพในพื้นที่เสี่ยงได้รวดเร็ว และออกมาอย่างปลอดภัยโดยไม่ถูกตรวจจับ เพราะเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบกว่าเครื่องรบหนักๆ และลำตัวที่มีขนาดเล็กมาก แม้ RF5A จะไม่มีอาวุธติดตั้งแต่หลายประเทศได้ดัดแปลงให้สามารถบรรทุกกระเป๋ากล้องเพิ่มเติม หรือแม้แต่ติดตั้งพออดจรวดสำหรับภารกิจพิเศษบางอย่าง อย่างไรก็ตามจุดเด่นของมันยังคงเป็นความสามารถในการเก็บข้อมูลเชิงลึกและส่งกลับสู่ฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องบินลาดตระเวนรุ่นใดในยุคเดียวกัน ในด้านเทคนิค RF5A ยังได้รับการปรับปรุงต่อเนื่องตลอดช่วงการใช้งาน เช่นการติดตั้งกล้องความละเอียดสูงขึ้น การเพิ่มระบบ จี พี เอส และระบบถ่ายทอดข้อมูลภาพแบบเรียลไทม์ในช่วงปลายอายุการใช้งาน ซึ่งทำให้มันยังคงเป็นเครื่องที่มีคุณค่าแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ปัจจุบันเครื่อง RF5A จำนวนมากถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลก เพื่อระลึกถึงยุคทองของเครื่องบินลาดตระเวนยุคก่อนดาวเทียม เมื่อมองในมุมของดีไซน์และเอกลักษณ์ RF5A คือผลงานที่ผสมผสานระหว่างความงาม ความเรียบง่ายและความแม่นยำมันไม่ได้ดูดุดันแบบเครื่องรบหนัก แต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยจมูกยาวเรียวเส้นสายคมกริบและสัดส่วนที่สมดุลราวกับเครื่องบินสปอร์ตบนท้องฟ้า ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่าย RF5A ก็เหมือนซูเปอร์คาร์ทางอากาศ ที่ไม่ได้มาเพื่อแข่งความแรงแต่มาเพื่อพิชิตทุกมุมมองของสนามรบ แม้จะมีเครื่องรุ่นใหม่ๆ เช่น เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สิบแปด ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าแต่ RF5A ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความประณีตทางวิศวกรรมในยุคที่ทุกอย่างยังต้องอาศัยฝีมือมนุษย์ล้วนๆ ไม่มีระบบอัตโนมัติซับซ้อนเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกใช้ในภารกิจฝึกสอน การสำรวจและแม้แต่ในงานวิจัยด้านการถ่ายภาพทางอากาศจนถึงช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความสำเร็จของ RF5A ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของ Northrop ที่ว่า เครื่องบินที่ดีไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือแพง และนั่นคือเหตุผลที่หลายประเทศเลือกใช้รุ่นนี้มากกว่ารุ่นหนักๆ เพราะมันมีต้นทุนต่ำดูแลรักษาง่าย และยังมีสมรรถนะที่เกินตัว RF5A ไม่เพียงแต่เป็นตำนานของสายสอดแนม แต่มันยังเป็นบทพิสูจน์ว่าความฉลาดในการออกแบบสำคัญกว่าพลังเพียงอย่างเดียว เมื่อเรามองย้อนกลับไป RF5A คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการลาดตระเวนทางอากาศ มันช่วยเปิดประตูให้กับเครื่องบินรุ่นต่อมาอย่าง RF5E Tiger Eye หรือแม้แต่เครื่องบินสอดแนมไร้คนขับในปัจจุบัน ทุกอย่างล้วนมีรากฐานจากแนวคิดของ RF5A ทั้งสิ้นนี่จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรม